สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็กลับมาถึงบ้านนะฮะ ก็ยังไม่อาบน้ำเลย นะครับพี่น้อง แดดก็ร้อนนะครับทุกท่าน ร้อนมากเลยนะฮะในวันนี้นะครับ เห็นไหม เอฟ ซี ทุกท่าน ถ้า พวกเรานะตั้งใจทำ อะไรก็ตาม นะฮะถ้าตั้งใจทำ นะฮะ สิ่งสิ่งนั้นเนาะงานนั้นก็เสร็จไวนะเหมือน เหมือนวันนี้นะครับ พวกเรานะครับไปถึง นะก็ ให้ตรงนี้นะครับผสมปูน นะครับติดตั้งสุขภัณฑ์ นะครับ หรือโถส้วมเนาะ นะครับพี่น้อง ก็ ติดตั้งเสร็จเราก็ทำประตู ทำประตูก็แป๊บเดียวนะบึ๊บบับบึ๊บบับบึ๊บบับเหมือนการ์ตูนนะฮะ ทำประตูเสร็จนะเราก็ต่อระบบน้ำ ต่อระบบน้ำเสร็จเราก็ต่อระบบไฟ นะก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์ นะส่งมอบ เป็นที่เรียบร้อย นะพร้อมใช้งาน นะครับทุกท่าน ก็ <coughs> ว่าจะลอง นะครับพอดีปูนมันยังไม่แห้งเท่าไหร่ นะฮะ ก็เลยไม่ได้ลองเนาะ อ่ะ วันนี้นะก็มีทาง แอดบัตร นะครับ แวะไปเยี่ยม นะฮะ ซึ่งแอดบัตรเนาะก็เป็นพ่อค้านะรับซื้อมะขาม นะครับ ก็เป็นทางผ่านนะฮะ เอฟ ซี ก็เลยแวะ ทักทายพวกเรา นะครับ อยู่ที่หน้างาน นะฮะ <coughs> อ่ะก็ ในคลิป ที่แอดบัตรนะไป แวะไปหาพวกเราเนาะผมก็เกริ่นๆไปนะว่า เอ่อ จะมีงาน นะครับ อยู่ที่ หน้าบ้านช่างใหญ่ นะครับทุกท่าน นะ ผมจะได้เข้าไปทำงาน นะอยู่ที่หน้าบ้าน นายช่างใหญ่ นะครับ อ่าก็ ซึ่งวัน วันก่อน นะครับแม่มาต่อยก็มาแจ้งข่าว ให้ผมทราบนะว่า ทาง คุณกิ นะฮะ เอฟ ซี หรือ กาแฟกกอก นะฮะ เอฟ ซี คงจะ จำได้ นะครับ ก็ ติดต่อ ผมเนาะ ติดต่อผม ให้ไปช่วย ทำการ รื้อ ร้านกาแฟกกอก นะครับ เพราะว่าคุณกิ นะกับลูกน้องอีกหนึ่งคน นะ จะเรียกว่าลูกน้องก็ไม่ใช่นะ คนงานอีกหนึ่งคนนะที่ กรีดยางพาราของคุณกิ นะ ก็ไม่สามารถ รื้อได้ นะ ก็เลย ชวน นะแม่มาต่อย นะ ก็เป็นญาติกันนี่แหละนะ เอฟ ซี เป็นญาติกันนี่แหละนะเป็น เขาเรียกว่าญาติญาติทางไหนเนาะ ผมผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะเป็นญาติกันนั่นแหละผม เรียกเนาะลุง นะ เอฟ ซี นะ ก็เดี๋ยวรอทาง ลุงกินะฮะ ติดต่อมาอีกที นะครับ อ่า ก็ พอดีเลยเนาะช่วงนี้นะฮะเป็นช่วง พักผ่อนด้วยนะฮะเดี๋ยวรอก่อนนะฮะ แล้วก็อีก หนึ่งคน นะครับ ซึ่งอยู่บ้านกกตูมเรานี่แหละนะก็คือ แม่บุญถิน นะครับทุกท่าน ติดต่อ นะผ่านแม่มาต่อยเนาะ ติดต่อแม่มาต่อยนะให้มาบอกมาบอกผม นะ ให้ไป นะอยากจะจ้างวานนะ เอฟ ซี ให้ไปต่อเติม นะ ที่ บ้านสวน นะครับ ก็ยังไม่ได้ไปดูหน้างานเลย นะฮะ เอฟ ซี แม่บุญถินบอกว่า เดี๋ยวจะมีค่าแรงนะไม่ไม่ให้ไปทำฟรีๆหรอก นะ ใส่แล้วน้ำแข็งนะ ใส่แล้ว
ใส่อีก
นะมันเย็นเกินนะ เนาะพี่น้อง ให้ไปต่อเติม นะครับบ้านสวนของแม่บุญถิน นะฮะก็ เดี๋ยวไปดูหน้างานอีกทีนะตกลงกันตกลงกันก่อนว่า ราคาเท่าไหร่ นะแล้วก็ใช้อะไรไปบ้าง นะเดี๋ยวแม่บุญถินจะ ไปซื้ออุปกรณ์มาให้พวกเรา นะฮะ แต่ เบื้องต้นเนาะ นะ อันดับแรกนี่ก็น่าน่าจะ ช่วย ทาง คุณกินะฮะหรือร้านกาแฟกกอก นะครับทุกท่านก็ว่าไม่รู้วันไหน นะฮะเดี๋ยวคุณกิโทรมาหาพวกเราอีกที นะครับ ก็คร่าวๆมีมีเท่านี้นะแม่เนาะ ส่วนอนาคตนะครับ เราก็ อย่าเพิ่งพูดนะ เอฟ ซี <laughs> ก็มาแจ้งข่าวให้ทุกท่าน ได้ฟัง เนาะ <coughs> ก็มีมีแผนแล้วแหละนะฮะคุณกิเนาะจะมา ทำเป็นช็อปกาแฟบ่
หรือร้านกาแฟ
หรือร้านกาแฟมา มาตั้งอยู่ที่
มือซะ
ห้วยกระสะนะฮะบริเวณที่เรานำเรือไปลงนะ เอฟ ซี เนาะจะสร้าง ไม่รู้จะสร้างอะไรแหละนะ เอฟ ซี นะ จุดนั้นนี่ นะเป็นจุด ชมวิวที่อันสวยงาม นะทุกท่านมองเห็นน้ำมองเห็นภูเขาเนาะมันตัดกันแบบว่าสวยงามมากเลย นะครับ ก็คุณกีมีแผนอยู่ในใจอยู่นะ เอฟ ซี แต่ผม แต่คุณกีก็เกริ่นๆให้ผม ฟังแล้วแหละนะฮะ แต่ผมก็ยังไม่ได้มาบอกพี่น้องเนาะ ร้อนแบบอยากกินเย็นๆนะแม่ นึกว่าจะซื้อสปอนเซอร์ มาให้กิน
ไม่แล้วเหงื่อไม่ได้ออกไม่ได้ทำงานหนักมาก
โอ้ อ่ะพี่น้องก็ประมาณนี้ครับเนาะ มาแจ้งข่าวให้ทุกท่าน ได้ทราบกัน นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ นัดกันกับลุงวิทย์นะฮะว่าพวกเรา จะไปหากินข้าวป่า นะฮะ เอฟ ซี เลาะหาอยู่หากินบนเขา หาผึ้งด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายนะ รีวิวผึ้งนะ รังแรกนะถ้ามันอยู่ <laughs> นะมันอยู่มันเข้ามาเมื่อวานนะฮะ ก็เดี๋ยวจะไปดูอีกว่ามันไปหรือยังนะครับทุกท่านเนาะ อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจ นะครับขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะฮะทุกท่านทุกคน นะครับที่เสียสละเวลาอันมีค่า อันสูงเกียรติของท่าน นะครับเข้ามารับชม นะช่องของผมนะครับขอบพระคุณมากเลยนะลาไปก่อนครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ก่อน เจอกันใหม่สวัสดีครับ